สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาไปย้อนรอยนะครับ ตลาดเก่า100 ปีกบินทร์บุรีนะครับ แม้ว่าปัจจุบันจะไม่ได้จัดตั้งขึ้นมาเป็นทางการนะครับ เหมือนกับ ตลาด100 ปีที่อื่นนะครับ ที่ดังๆนะครับ แต่ว่า ก็ ยังมีร่องรอยนะครับ ให้เราได้เห็นว่าความเจริญในอดีต ที่นี่นะครับเป็นยังไง ในยุคที่ยังไม่มีถนนนะครับ ที่นี่ใช้เป็น ทั้งทางสัญจรแล้วก็ใช้ในการ ค้าขายนะครับ ทางเรือ มีเรื่องเล่านะครับ หลายคนเลยที่ เคย อาศัยอยู่ที่นี่นะครับ มีญาติพี่น้องแล้วก็ตัวเขาเองเคยอยู่นะครับ เคยเล่าว่านะครับ คุณพ่อเป็นชาวมอญนะครับ ล่องเรือเพื่อที่จะนำ เครื่องปั้นดินเผานะครับ จากแถวปากเกร็ดนะครับ เกาะเกร็ดนะครับ มาขายที่นี่นะครับ โดยล่องตาม คลองรังสิตมานะครับ เมื่อ100 ปีที่แล้ว ก็ตามแม่น้ำมาเรื่อยๆ คลองรังสิตจนมาเชื่อมกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ แล้วก็ตาม มาถึงต้นน้ำบางปะกงนะครับ ก็คือที่นี่ ซึ่งเป็น ตลาด ที่เจริญรุ่งเรืองมากเลยนะครับ ยังไม่มีตลาดข้างบนนะครับ มีแต่ตลาดริมน้ำบริเวณนี้ เป็นเรื่องเล่านะครับ พอดีเคยรู้จักคนที่เคยอยู่ที่นี่แล้วก็มีคุณพ่อนะครับ เป็นเชื้อสายชาวมอญ มาพบรักที่นี่ครับ ปัจจุบันยังหลงเหลืออยู่นะครับ บ้านเรือนริมน้ำซึ่งใต้ถุนจะสูงแบบนี้นะครับ ย้อนแสงสักนิดหนึ่ง ใต้ถุนสูงแบบนี้นะครับ ก็เสื่อมโทรมรกร้างไปตามกาลเวลา บางจุดก็เหมือนตลาด100 ปี ที่ยังคงมี ชีวิตอยู่นะครับ เช่นแบบนี้จะมีโดมอยู่กลางถนนนะครับ แบบนี้เลย โดมอยู่กลางตลาด ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณกลาง ของตลาดนะครับ จะวิ่งย้อนกลับไปให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับฝั่งนี้เห็นชัดเจนแน่นอนเพราะว่า แสงแดดด้าน ตะวันตกส่องมาทางตะวันออกนะครับ เห็นไหมครับ ร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองทางการค้านะครับริมแม่น้ำ แม่น้ำนี้เรียกว่าแควหนุมานนะครับ ซึ่ง รวมกับแคว ห้วยสมงนะครับ มาก่อนแล้ว แล้วก็มาเจอแควพระปรงนะครับที่นี่นะครับ เกิดแม่น้ำบางปะกงขึ้นมาครับ หรือที่นี่จะเรียกว่าต้นแม่น้ำ บางปะกงนะครับ หรือเรียกว่าแม่น้ำปราจีนบุรีในเขตจังหวัดปราจีนบุรีครับ เป็นแม่น้ำสายเดียวกันนะครับแต่ว่าต่างชื่อเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด คนละจังหวัดกันครับ ก็จะมี น้องๆหมาแมวนะครับ นอนอาบแดดอยู่ ช่วงนี้กลางคืนนะครับตอนเช้ายังหนาวอยู่กลางวันก็จะร้อน ก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับ พอทนได้ สวยไหมครับ หน่วยงานนะครับหลายหน่วยงานพยายามที่จะร่วมมือกับชุมชนดั้งเดิมตรงนี้เพื่อที่จะ ต่อชีวิตนะครับความเป็นตลาดเก่าตลาด แก่100 ปีเนาะ แต่ก็ยังไม่สำเร็จนะครับยังไม่ได้มีการจัด ตลาดนัดขึ้นมาอย่างเป็นทางการเหมือนที่อื่นครับ จะเห็นว่าใต้ถุนสูงนะครับเพราะว่าหน้าน้ำหลากน้ำก็จะ ท่วมขึ้นมา ถึงชั้น2เลย แต่ตอนนี้ไม่ท่วมแล้วนะครับตั้งแต่มีเขื่อนนฤบดินทร์จินดา หรือเขื่อนห้วยสมงนะครับก็ไม่มีน้ำท่วม บริเวณอำเภอกบินทร์บุรีแล้วนะครับ เราเริ่มต้นคลิปจากตรงซ้ายมือนะครับทีนี้เรา จะกลับไปทางขวามือครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมถ้ามีเวลาว่างผ่านมาทางกบินทร์บุรีก็แวะชมชื่นชมนะครับความเจริญรุ่งเรืองของการค้าในสมัยก่อนนะครับ100 ปีที่แล้วได้นะครับ ชุมชนตลาดเก่า100 ปีครับกบินทร์บุรีครับ